สวยงามอลังการ ตั๊กแตนทุ่มสุดตัวเกือบ สี่ ล้าน บิวต์อินบ้านใหม่ให้แม่ เรียกได้ว่าโด่งดังและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากบนเส้นทางนักร้องลูกทุ่ง หลังจากผันตัวจากสไตล์สาวหวานมาเป็นสาวแซ่บสุดเผ็ด แนวเพลงสุดโดนใจแฟนคลับ สำหรับสาวตั๊กแตนชลดา ซึ่งเรียกได้ว่าเธอนั้นทั้งขยันมุ่งมั่นทำงานสร้างฐานะ และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับตัวเองและคนที่รัก โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวของเธอเองอย่างสุดกำลังเลยก็ว่าได้ อย่างล่าสุดตั๊กแตนชลดาก็ได้เผยคลิปลงบนช่อง YouTube ขณะที่เจ้าตัวนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ และถือโอกาสเช็คความคืบหน้าของการตกแต่งบ้านหลังใหม่ที่เธอนั้นสร้างให้กับแม่ยวน คุณแม่สุดที่รักของเธอ ซึ่งงานนี้สาวตั๊กแตนก็ได้ถ่ายคลิปให้แฟนๆ ได้ชมแบบทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ที่ตั้งศาลพระภูมิหน้าบ้านตลอดจนห้องพระ ห้องรับแขก ห้องครัวและห้องนอน เผยให้เห็นเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ รวมไปถึงโทนสีต่างๆ ที่เลือกใช้นั้นต่างก็ลงตัว เข้ากันมากๆ สมกับราคาที่นักร้องสาวเผยให้ได้ทราบว่าค่าบิวอินบ้านแม่นั้นหมดเกือบ สี่ ล้านบาทเลยทีเดียว